ก็จริงๆพยายามมาทุกๆวันที่มาได้ค่ะเพราะว่าคือ มันก็แล้วแต่ว่าวันไหนเราทำงานไม่ทำงานยังไงใช่ไหมคะคือช่วงนี้อาจจะแบบโอเค สภาวะทางใจก็อาจจะ ทุกคนอาจจะรู้สึก ลงๆกันไปบ้างแต่เชียร์ว่าคือก็ทุกคนเข้มแข็งอะค่ะแล้วก็ หน้าที่ที่เรามีเราก็ต้องดำเนินเราก็ต้องทำฉะนั้นแล้วก็คือเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้เหมือนตามที่พ่อสอนไว้แล้วก็ ว่างก็มาคือส่วนใหญ่เชียร์จะชอบมาดึกๆเพราะว่าบางทีเสร็จงานก็รู้สึกคิดถึงพระองค์ท่านค่ะก็รู้สึกแบบอยากจะมาอยู่ใกล้ๆค่ะก็จะมาเท่าที่มาได้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นคนไทยแบบรักกันช่วยเหลือกันมีน้ำใจให้กัน
จริงๆเชียร์ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพที่ พ่อจะชื่นใจและภูมิใจที่สุดเลยค่ะเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เชียร์ได้เคย รับรู้ก็คือพระองค์ท่านทรงเป็นห่วงเรื่องความสามัคคีของคนไทยมากอยากให้คนไทยรักกันแล้วก็สามัคคีกันซึ่งจริงๆเชียร์เชื่อว่าทุกๆคนคงชื่นใจที่อย่างน้อยๆเนี่ย ภาพที่เราเคยคิดว่าทุกคนจะโศกเศร้า ทุกคนจะเสียใจแต่ ทุกคนกลับเข้มแข็งคือเหมือนยิ่งได้เห็นในสิ่งที่พ่อทำยิ่งได้ ช่วงนี้จะได้มีเห็นภาพต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพ่อหลวงของเราเนี่ยที่เชียร์เชื่อว่าทุกคนพอได้เห็นได้อ่านได้สัมผัสทุกคนก็จะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็อยากจะแบบ สู้แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมันก็เป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นว่าเนี่ยทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจยื่นให้ต่อกันคือเดินไปไหนถึงแม้ทุกคนอาจจะใส่ชุดดำแต่ในใจทุกคนก็เข้มแข็งอะค่ะ
อัจฉริยภาพของพระองค์ท่านที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจอะครับ
อืม เยอะมากเลยค่ะ คือจริงๆแล้วเยอะเยอะจนไม่รู้จะพูดยังไงหมดนะคะ แต่ว่า ภาพที่เชียร์รู้สึกติดตาแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนคงไม่ลืมเช่นกันก็คงจะเป็นภาพที่พระองค์ ทรงงานตลอดเวลา จะไปที่ไหนจะเป็นนักเดินทางไปสถานที่ต่างๆที่อยู่ของไทยเนี่ย จะเห็นว่าทุกที่จะเป็นที่ที่มีปัญหาหมด คือเป็นที่ที่น้ำท่วมเป็นที่ที่แห้งแล้ง เป็นที่ที่ไม่สะดวกสบายแต่เราจะเห็นพ่อหลวงของเราอยู่ที่นั่นตลอดนะคะแล้วก็ เป็นภาพที่เชียร์เชื่อว่าภาพที่พระองค์ทรงเป็นห่วงลูกๆของพระองค์เนี่ยเป็นห่วงพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นภาพที่ติดตาไม่ลืมค่ะ
พี่เชียร์คิดว่าปรัชญาชีวิตที่พระองค์ท่านทรงแบบได้กล่าวไว้พี่เชียร์คิดว่าพี่เชียร์จะยึดเหนี่ยวข้อไหนคะ
คือต้องบอกว่าสิ่งที่พ่อหลวงของเรา ทรงทำให้เห็นแล้วก็ทรงปฏิบัติ เป็นแบบอย่างทุกอย่างที่ดีทุกๆด้านจริงๆนะคะ จริงๆมันต้องบอกว่าทุกด้านเลยแหละที่เราสามารถที่จะเดินตามรอยพ่อและ ถ้าเราเดินตามเราจะไปสู่ในจุดที่ดีได้แน่นอนแต่ว่า ถ้าจะขอพูดสักหนึ่งเรื่องขึ้นมา เชียร์อาจจะเอาเป็นเรื่องที่พระองค์ท่าน เป็นนักเสียสละที่ยิ่งใหญ่แล้วกันค่ะเพราะว่า เชียร์ไม่เคยเห็นใครในโลกเลยที่ จะ มีความวิริยะอุตสาหะในการที่จะ รู้ในทุกๆด้านและสามารถทำในทุกๆด้านให้ดีเพื่อที่จะแก้ไขให้คนอื่นๆอยู่ดีกินดีขึ้น คือภาพเนี้ยเชียร์ว่าความเสียสละที่ยิ่งใหญ่เนี้ย คือให้ลองแบบว่าเราทำอะไรที่เราไม่ถนัดสักหนึ่งอย่างเนี่ยเชียร์ว่าเราจะใช้เวลาทำมันนานมากอาจจะท้อจนเปลี่ยนไม่ทำแล้วเสียด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะล้มเลิกไปก่อนเสียด้วยซ้ำแต่พระองค์ท่านไม่เคยเลยที่เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงทำอะไรแล้วจะเลิกทำเพราะว่าพระองค์มีเป้าหมายที่สำคัญคือพวกเราทุกคนใช่ไหมคะคือเนี่ยแหละค่ะ
ในส่วนของพระองค์ท่านเป็นอัครศิลปินนะคะพี่เชียร์เราก็เป็นนักแสดงศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
เรามีเอาหลักตรงไหนมาดำเนินปรับใช้ในชีวิตเรา
คือพระองค์ท่านไม่เป็นคนเป็นคนที่ทรงมองทุกอย่างอย่างละเอียดอ่อนมาก เชียร์เคยได้อ่าน สิ่งที่พระองค์ท่านได้เคยทรงตรัสไว้เนี่ยก็คือจะมีหนึ่งอย่างที่บอกว่า ใช้ศิลปะในการเล่าเรื่องซึ่งเชียร์ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่พระองค์ท่านเห็นความสำคัญน่ะค่ะแล้วก็ในฐานะที่เราเองก็ถือว่าเป็นทางด้าน ศิลปะทางการแสดงหนึ่งคนนะคะก็รู้สึกว่า พระองค์ท่านทรงมองอย่างมีคุณค่าแล้วก็มองอย่างลึกซึ้งลงไปที่จะ ใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยค่ะจากเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึกในการเล่าอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ นับมันเป็นเรื่องน่าทึ่งอะค่ะ
วันนี้ ถ้าพี่เชียร์บอกอะไรท่านได้สักอย่างพี่เชียร์อยากถ้าพี่เชียร์บอกอะไรท่านได้สักอย่างอยากบอกอะไรกับท่าน
อะไรนะคะ ก็ รักค่ะรักรักมากๆรักสุดๆเลย รักและเทิดทูนที่สุดในชีวิตเลยของ ชีวิตชีวิตหนึ่งอย่างชีวิตของเชียร์เองก็เป็นลูกคนหนึ่งที่เทิดทูนพระองค์ท่านสุดหัวใจมากๆนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งอื่นใดก็ รู้สึก รู้สึกดีอยู่อย่างหนึ่งที่พระองค์ท่านทรงหายเหนื่อยทรงได้พักผ่อนนะคะแต่ก็ จริงๆแล้วก็ทุกคนก็อยากจะอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ตลอดไปแต่ว่าสัจธรรมของโลกยังไงแล้วมันก็ต้องมีวันที่เราต้องลาจากกันอยู่แล้วฉะนั้นแล้วคือสิ่งที่พระองค์ทรงทิ้งไว้ให้พวกเราทุกคนก็คงเป็นสิ่งที่ทุกๆคนคงจะยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตาม ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเราทุกคนจะทำได้ค่ะอันนี้ก็คงเป็นคำหนึ่งที่อยากจะบอกว่าก็คงจะสัญญาว่าจะทำทุกๆอย่างที่พ่อทำให้ดีที่สุดค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ